ผมพูดมากที่สุดในประเทศไทยเกี่ยวกับคำว่าเวชศาสตร์อาหารแสลงนะครับ อาหารที่กินแล้วทำให้คนเรา อาการของโรคจะกำเริบมากขึ้น การแสลงอาหารเนี่ยในประเทศไทยผมเจอเยอะสุดคือการแสลงหมูนะครับ เจอเยอะที่สุดเลย แสลงไก่ก็มีแสลงปลาก็มี แล้วก็แสลงซีฟู้ดทั้งหลายเนี่ยมีทั้งนั้นเลยครับ ในในภาพที่โชว์เนี่ยคือเป็นผู้ป่วยที่แสลงหมูทั้งนั้นเลย แสลงหมูแล้วทำให้เท้าบวมทำให้ขึ้นผื่นทำให้เกิดอาการคันตามข้อเท้าแล้วก็ขาดำแล้วก็ ทำให้เป็นหลอดเลือดขอดแล้วทำให้เกิดแผลเปื่อยนี่ตามภาพนี้เลย ในความเป็นจริงเนี่ยการแสลงอาหารเนี่ยมันเกิดจากปรากฏการณ์ที่มีน้ำเหลืองไม่ดีก่อน น้ำเหลืองไม่ดีนี้ เราบอกว่ามันทำให้เกิดอาการได้ทั้งหมดสิบหกอวตาร ถามว่าน้ำเหลืองไม่ดีเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ ร่างกายเรามีเลือดไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาน้ำส่วนหนึ่งจากเลือดซึมออกไปนอกหลอดเลือดแล้วก็น้ำนี้ก็จะกลายไปเป็นน้ำเนื้อเยื่อ น้ำเนื้อเยื่อนี้ก็จะกลายไปเป็นน้ำเหลืองในที่สุด ซึ่งกระบวนการการเกิดน้ำเหลืองมันเป็นอย่างนี้ครับเลือดแดงไหลมาเลือดดำไหลกลับนะครับไหลมาจากหัวใจเลือดกลับหัวใจรอยต่อระหว่างสองระบบเลือดแดงกับเลือดดำนี่ก็คือเป็นสีม่วงๆเขาเรียกหลอดเลือดฝอย capillaries ซึ่งอันนี้จะมีน้ำซึมออกไปนอกหลอดเลือดหน่อย ด้วยแรงดันประมาณสักสิบสองมิลสิบห้าถึงสิบสองมิลลิเมตรประหลอด พอขากลับความดันจะเหลืออยู่ประมาณสิบมิลลิเมตรประหลอด ก็พาเลือดดำกลับไปสู่หัวใจน้ำที่ซึมออกนอกหลอดเลือดจะหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณนี้เขาเรียกว่าน้ำเนื้อเยื่อสีฟ้าๆเนี่ยสีเหลืองสีส้มนี้ก็คือเนื้อเยื่อซึ่งจะเป็นผิวหนังจะเป็นกระดูกกล้ามเนื้อเอ็นตับไตไส้พุงได้ทั้งสิ้นเลยนะพอหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อเสร็จปุ๊บกลายเป็นน้ำที่ใช้แล้ว เนื้อเยื่อมีการทำงานก็จะเกิดปฏิกูลเพราะปฏิกูลจะซึมอยู่ตามรอบๆเนื้อเยื่อเหล่านี้ก็เป็นอยู่ในขังอยู่ในน้ำสีฟ้าๆเนี่ยแล้วน้ำนี้เพื่อไม่ให้สูญเสียสมดุล จะต้องมีการดูดกลับเข้าทางอีกท่อหนึ่งระบบท่อนี้ก็คือท่อน้ำเหลืองสีเขียวๆเนี่ย ดูดซึมกลับมาเพื่อจะส่งคืนกลับให้สู่หัวใจ ระบบน้ำเหลืองนี้เป็นคนละอย่างกับระบบหลอดไหลเวียนโลหิตนะครับเขาจะมีอยู่ทั่วร่างกายเลยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ เห็นเส้นฝอยๆเหมือนวุ้นเส้นไหมครับ พวกนี้คือหลอดน้ำเหลืองนะครับมีอยู่ทั่วร่างกายเนี่ย เราจิ้มตรงไหนก็โดนหลอดน้ำเหลืองหมด แต่ในภาพนี้วาดไว้ห่างๆนะครับ นี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งอยู่ที่ อยู่ที่อิตาลีนี่ห่างๆนะครับของจริงจะหนากว่านี้ประมาณสัก มีประมาณสี่ชั้นครับหลอดน้ำเหลืองจะเรียงตัวเป็นสี่ชั้นเราจิ้มเอาเข็มจิ้มตรงไหนต้องโดนหลอดน้ำเหลืองทั่วร่างกาย น้ำเหลืองเนี่ยถ้าเราแบ่งระหว่างสะดือน้ำเหลืองเหนือกับน้ำเหลืองใต้น้ำเหลืองเหนือไปรวมตัวที่รักแร้ข้างซ้ายข้างขวา น้ำเหลืองใต้ไปรวมตัวที่ขาหนีบข้างซ้ายข้างขวา แล้วน้ำเหลืองจากชายแดนก็จะไหลเข้าสู่ศูนย์พักเหลืองชั่วคราวที่ขาหนีบ จากนั้นก็มุดเข้าไปในช่องเชิงกรานช่องท้องช่องโศกเพื่อที่จะขึ้นไปยังที่คอยูเทิร์นตรงกระดูกไหปลาร้าตรงนี้ ตรงนี้คือมีกล้ามเนื้ออกไหหูนี่กระดูกไหปลาร้าตรงมุมเนี้ยข้างล่างลึกๆเนี่ยจะเป็นจุดที่น้ำเหลืองจากแขนจะมาลงที่รักแร้แล้วก็จะมุดเข้าไปมาโผล่นี้ท้ายทอยก็จะลงมาตรงนี้หน้าหูก็ลงมาตรงนี้ใต้คางก็จะลงตรงนี้ทุกคนมารวมตัวตรงนี้หมดตรงนี้ผมเรียกว่าหัวลำโพงของน้ำเหลือง เสร็จแล้วไหลเข้าสู่หัวใจน้ำเหลืองก็จะกลายเป็นเลือดน้ำที่อยู่ในเลือดแล้วสุดท้ายก็หัวใจก็ปั๊มไปฟอกที่ปอดจากเลือดดำก็เป็นเลือดแดงเลือดแดงก็พอไปเลี้ยงทั่วร่างกายมาถึงไตเมื่อไหร่ก็จะออกไปเป็นปัสสาวะ หัวใจปั๊มเลือดหนึ่งครั้งจะมีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปถึงไตเพราะฉะนั้นเพื่อเพื่อให้เลือดทั่วร่างกาย ผ่านไตแล้วออกไปเป็นซ้อนทั้งหมดมันใช้เวลาปั๊มอยู่ประมาณ สี่ถึงแปด รอบ เลือดเราไหลวันหนึ่ง เจ็ดพันสองร้อย ลิตรนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ลิตรถ้าลองคิดดูนะครับถังน้ำสเตนเลสที่อยู่หลังบ้านที่เรามือโอบนะ สูงประมาณศีรษะถังนั้นประมาณ หนึ่งพัน ลิตรหัวใจปั๊มเลือดเนี่ยวันหนึ่งเจ็ดถังนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ลิตร หัวใจปั๊มโดยใช้พลังงานน้อยมากครับไม่ต้องไม่เหมือนปั๊มมิส่วนปั๊มปั๊มปั๊ม เจ็ดพันสองร้อย ลิตรเนี่ย แต่หัวใจปั๊มโดยใช้พลังงานนิดเดียวเขาสามารถปั๊มได้ขนาดนั้นนั่นคือการไหลของน้ำของเลือดต่อหนึ่งวัน แต่น้ำเหลืองครับหนึ่งวันไหลแค่สองลิตรครับสองลิตรคือขนาดไหนก็คิดถึงน้ำขวด ลิตรหนึ่งสองลิตรก็ขนาดนั้นครับนั่นทั้งหนึ่งวันครับถ้าคิดเป็นอัตราส่วนของการเกิดน้ำเหลืองทั่วร่างกายนะครับหนึ่งนาทีสิบห้าหยดครับ ขนาดไหนอะขนาดหยดไอ้ก๊อกน้ำสวนที่เราปิดไม่สนิทเราไปย้อยติ๋ง ติ๋ง ติ๋งถ้าหนึ่งนาทีย้อยสิบห้าหยดนั่นคืออัตราการไหลของน้ำเหลืองปกติของร่างกาย ซึ่งแปลว่าไหลน้อยมากน้อยมากแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนเรานี่ปกติน้ำเหลืองจะเกิดนิดเดียวจะเกิดไม่เยอะมันจะเกิดไม่เยอะแต่มันไหลอย่างสม่ำเสมอมันไหลช้าๆวันวันหนึ่งก็ไหลไม่เกิน สองพัน สองพัน ซีซีไม่เกินสอง สองลิตรด้วยท่อที่มากมายก่ายกองขนาดนี้เพื่อรองรับการไหลเวียนของน้ำเหลืองเพียงแค่สองลิตรต่อวันเพราะฉะนั้นมันน้อยมากแต่มันสำคัญมากตรงที่ว่ามันมีการระบายถ่ายเทตลอดเวลาน้ำเหลืองถ้าเปรียบก็เหมือนกับน้ำทิ้งของร่างกาย ถ้าเรารู้กลไกของน้ำเหลืองปุ๊บเนี่ยการรักษาโรคไม่ใช่เรื่องยากเลยครับทำไปตามธรรมชาติของเขาว่าน้ำเหลืองทุกจุดที่เราเจอจะต้องเดินทางกลับไปหาหัวใจพาเขาไปหาหัวใจได้ที่เหลือเขาทำงานของเขาเองเพราะว่าอะไรครับเพราะระหว่างทางจะมีตัวกรองช่วยเราอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองครับ ท่านทราบไหมครับว่าร่างกายของเรามีต่อมเหลืองกี่เม็ดครับ ให้ทายเลยครับว่าทั่วร่างกายเรามีต่อมเหลืองกี่เม็ดทราบไหมครับอ่าแปดร้อยเม็ดครับ ครับ ในภาพนี้มันก็ประมาณสักเจ็ดแปดสิบเม็ดแล้วนะนี่เม็ดนึงทั่วร่างกายเรามีต่อมเหลืองอยู่แปดร้อยเม็ดแต่ละเม็ดทำหน้าที่ในการกรองน้ำเหลืองให้สะอาดแล้วส่งต่อให้คนอื่นกรองต่อคนอื่นก็กรองก็ส่งต่อ
ถ้างั้นขอถามตอนนี้เลย
ครับ
เพราะพอมีอะไรปั๊บไข่ดันบวม
นั่นคือต่อมเหลืองที่ขาหนีบ ไข่ดันบวมนี่หมายถึงว่าต่อมเหลืองที่ขาหนีบมันบวมคนคนบางคนไปเข้าใจว่าอัณฑะบวมซึ่งมันคนละอย่าง คือต่อมเหลืองแถวนี้มักจะบวมได้ง่ายเพราะอะไรครับเพราะมีน้ำเหลืองเสียๆออกมาจากข้อเท้าหรือว่าเกิดการติดเชื้ออะไรขึ้นมาข้างบนแล้วก็มามาผ่านตรงนี้ตรงนี้ต่อมเม็ดนี้จะกรองเป็นตัวแรกแล้วส่งให้คนนี้กรองต่อส่งให้คนกรองคนนี้กรองต่อกรองไปเรื่อยๆถ้าไข่ดันบวมแล้วต่อมเหลืองกำลังแข็งแรงครับเขาทำงานอยู่ เขาส่งสัญญาณว่าเขาทำงานอยู่เขาเจอผู้ร้ายเคยดักไว้ไม่ให้ผู้ร้ายเข้าสู่ศูนย์กลางแต่ถ้าเขาผ่านตรงนี้เข้าไปได้ปุ๊บคราวนี้ติดเชื้อกระแสเลือดเลยพอเข้ามันก็จะเข้าไปสู่หัวใจไปตามท่อน้ำเหลือง เพราะการที่ไข่ดันบวมเป็นการว่าต่อมเหลืองกำลังแข็งแรง ทำงานดีจับผู้ร้ายได้
เพราะว่าโดยทั่วไปชาวบ้าน ถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับน้ำเหลืองเมื่อไหร่มันก็อยู่แค่แถวแค่นี้ไอ้ที่อื่นไม่ได้ไปสนใจอะไรมันนักหนาหรอก
ครับ นั่นคือความรู้ระดับชาวบ้าน
ถูกต้อง
แต่ในความเป็นจริงในต่อมเหลืองมันมีทุกที่ครับ ระหว่างรอบคอ รักแร้ แล้วก็ท้ายทอยแกนกระดูกสันหลังนี่มีทั้งนั้นเลยครับ ทั่วร่างกายมีตั้งประมาณแปดร้อยเมตรอาการที่เรารู้สึกว่าเป็น ต่อมเหลืองรอบคอที่เยอะสุดก็คือว่าชอบเป็นสิวตามหน้านั่นคือต่อมเหลืองกำลังอักเสบอยู่รอบคอหัวร้อนหรือไม่ก็ ไมเกรน เมื่อยเมื่อยรอบคอก้านคอหรือวิงเวียนง่าย อะไรประมาณนี้หรือที่ก็เป็นเซปเดิมที่คือชอบเป็นผดผื่นตามใบหน้าหรือท้ายทอยหรือว่าหนังศีรษะพวกนี้อันนี้คือเป็นปรากฏการณ์ของน้ำเหลืองมันอั้นอยู่รอบคอแล้วมันลงมาเข้าสู่หัวใจไม่ได้มันก็เลยอั้นอยู่รายละเอียดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี่ผมอธิบายให้ฟังกายวิภาคศาสตร์ของระบบน้ำเหลืองว่ามันเดินทางจากปลายเข้าสู่โคนเพื่อจะเข้ากลับไปหาหัวใจครับ เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำเหลืองเดินทางอย่างนี้การรักษาโรคเนี่ยเราทิศทางเราก็ต้องศึกษาไปตามระบบน้ำเหลืองก็คือสมมติเรามีก้อนเนื้องอกสักหนึ่งก้อนจะเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรก็ได้ ซึ่งเจ้าเม็ดเนี้ย สมมติเราเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมามันก็เดินทางไปตามเส้นทางของธรรมชาติของน้ำเหลืองเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันแบ่งน้ำเหลืองเหนือน้ำเหลืองใต้กับลงสะดือถ้ามันเกิดขึ้นตรงนี้จริงๆมันก็สามารถไปเหนือก็ได้ไปใต้ก็ได้ ถูกต้องไหมครับมันไปได้สองทิศมันอยู่ตรงนี้พอดีแต่ถ้ามันอยู่แถวนี้มันก็ต้องไปที่รักแร้ถ้าอยู่ถ้าอยู่นี่ก็มาที่ขาหนีบเท่านั้น เพราะถ้าอยู่ระหว่างกลางก็ไปได้สองทิศเมื่อไปได้สองทิศปุ๊บสมมติว่าเป็นมะเร็งสักหนึ่งก้อนเนี่ย ซึ่งมะเร็งประเภทนี้เราเรียกว่า malignant melanoma ก็คือมะเร็งไฝดำ เซลล์มะเร็งก็สามารถไปทิศนี้ก็ได้ไปทิศนี้แต่รู้ไงไปทางไหนก็ฉีดสีดูสิครับ ฉีดสีคืออะไรครับถ้าไม่มีอะไรก็หมึกไพลอตฉีดเข้าไปปุ๊บหนังมันก็ซึมไปเอง พอซึมเสร็จปุ๊บมันก็จะรู้เลยขึ้นเส้นก็จะขึ้นเส้นนี้ให้เห็นภายในประมาณไม่เกินสิบนาที เสร็จแล้วจะขึ้นต่อมเหลืองให้เราเห็นเป็นเม็ดๆแล้วก็คว้านต่อมเหลืองนี้ออกมาดูเอามาส่องกล้องจุลทรรศน์ดูว่ามีเชื้อมะเร็งหรือยังถ้าเกิดเชื้อมะเร็งอยู่ทางนี้แปลว่าทางนี้มันไม่มามันก็ไปทางเดียว มันไม่มีทางไหลสองทางก็ต้องไหลแต่ทางเดียวเท่านั้นเสร็จแล้วเวลาผ่าตัดเราก็ผ่าก้อนนี้ทิ้งแล้วก็ผ่าต่อมเหลืองตรงนี้ทิ้งปุ๊บที่เหลืออย่าไปทำลายเขาแล้ว วิธีการรักษาแบบนี้คือรักษาแบบที่ minimally invasive ก็คือทำลายร่างกายแต่น้อยที่สุด เขาเรียกว่า sentinel lymph node biopsy เนี่ย sentinel lymph node biopsy ก็คือผ่ามะเร็งแล้วตัดต่อมเหลืองเพียงแต่น้อยที่สุดคือแค่เม็ดสองเม็ดพอ สมัยก่อนเขาผ่ามะเร็งสมมติว่าเป็นมะเร็งเต้านมปุ๊บเขาจะตัดต่อมเหลืองทิ้งไปประมาณสิบเม็ดสิบห้าเม็ดเสร็จแล้วนั่นคือผลลัพธ์ที่ตามมาผู้ป่วยผ่ามะเร็งเต้านมแล้วแขนก็จะบวมเพราะอะไรครับเพราะศัลยแพทย์ทำลายทางเดินเขาทิ้งหมดแล้ว เพราะว่าศัลยแพทย์มีหน้าที่ผ่าแต่ไม่ได้มีหน้าที่รักษา เขาลืมคิดไปว่าถ้าผ่าไปมากน้ำเหลืองมันไหลไม่ได้มันก็จะบวม นั่นคือโรคความบวมที่เกิดจากแพทย์เป็นคนทำของผมเรียกว่าโรคหมอทำโรคหมอทำภาษาอังกฤษก็เรียกว่า iatrogenic disease ภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่า อีเดนเบียว ภาษาไทยผมเรียกว่าโรคเวชวิบัติครับทุกวันนี้โรคบวมเหลืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี้คือโรคที่เกิดจากแพทย์เป็นคนทำทั้งสิ้น พูดอย่างนี้กล่าวหากันหรือเปล่าครับไม่ได้กล่าวหาครับแต่เป็นความจริงครับ ซึ่งฟังแล้วเป็นเรื่องน่าเศร้าแพทย์เป็นคนทำแต่แพทย์ไม่รักษาครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแพทยสภาไม่รู้จักโรคบวมน้ำเหลือง มันประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าสังเวชครับ เพราะไม่มีหมอคนไหนรู้จักโรคบวมน้ำเหลืองเลย ท่านอาจจะไม่เชื่อว่านี่คือโรคที่หมอเป็นคนทำ เช่น ผู้ป่วยท่านเนี้ย ตอนอายุสิบแปดปีสิบเก้าปีคลอดลูกที่ศิริราช คลอดไปได้เจ็ดเดือนแปดเดือน หมอโทรไปบอกว่า คุณแจ้คุณเป็นมะเร็งปากมดลูกให้มาตัดมดลูกทิ้งซะ สามสิบปีที่แล้วภาพนี้ถ่ายตอนปีสี่เก้าครับสามสิบปีก่อนหน้านั้นเป็นสมัยก่อนคนเรามันยังโง่อยู่เขาว่าไงก็เชื่อหมดหมอบอกให้มาตัดมดลูกก็เลยมาตัดพอตัดเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับก็ใหม่ๆก็ไม่มีอะไรพอสักพักขามันเริ่มตึงๆต่อไปก็ขาก็เริ่มบวมสุดท้ายผู้ป่วยก็ผ่านไปเจ็ดปีถึงได้รู้ว่าตัวเองโดนหมอหลอก ว่าตัวเองไม่ได้เป็นมะเร็งปากมดลูกแต่หมอ นี่เขาเล่าให้ผมฟังนะครับเขาเล่าให้ผมฟังผู้ป่วยเล่าให้ผมฟังเองว่าประมาณว่าเป็นหมอมือใหม่ไฟแรงอยากจะฝึกฝีมือเก็บชั่วโมงบินเห็นเป็นคนบ้านนอกคลอดลูกได้มดลูกคงไม่ใช้แล้วมั้งขอยืมผ่าหน่อย ก็เลยบอกว่าเขาเป็นมะเร็งปากมดลูก สุดท้ายก็เป็นภาพอย่างที่เห็นสามสิบปีแล้วก็หมอก็ไม่นัดเขาอีกเลย แล้วจะเขาไปไหนนะครับถ้าหมอไม่นัด อาชีพเขาเข็นล้อเข็นขายโอเลี้ยงนะครับ อยู่ที่ปลายบางนนทบุรี จนกระทั่งโรงพยาบาลจุฬาได้มีโอกาสรักษาเขาด้วยการผ่าตัดเป็นรูปนี้ นี่คือหลังจากรักษาแล้ว คนเดียวกันนะครับ นี่คือสามสิบปีอยู่ในสภาพนี้ คุณญาติธรรมที่นั่งอยู่หน้าประตูคุณสุภาพสตรี ถ้าผมถามท่านว่าระหว่างขาเบอร์หนึ่งของศิริราชขาเบอร์สองของจุฬาให้ท่านเลือกท่านจะเบอร์ไหนครับ งั้นท่านก็ไม่มีขาเดินท่านตอบท่านตอบคำถามไม่ตรงตามโจทย์นะครับ ไม่ได้คะแนนครับ เอาฝั่งนี้บ้างครับสีฟ้าครับ ท่านเลือกเบอร์อะไรครับเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ท่านมันไม่เลือกเบอร์สามของหมอวิชัยเลยครับเนี่ย เห็นไหม นี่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 สามอาทิตย์เองคนเรามันต้องมีพลิกแพลงกันมั่งสิครับเขาให้เบอร์สองถามว่าเรามีเบอร์สามไหมล่ะ นี่เบอร์สามครับสามอาทิตย์ผ่านไป งอเข่าได้แล้วดีใจมากเลยหลังจากนั้นป้าแจ้ที่เหลือไปทำเองที่บ้านนะเอาชนะไปขันเองที่บ้านนะหนึ่งเดือนกลับมานุ่งเกงยีนมาผม สองเดือนกลับมานุ่งเกงวอร์มสามเดือนกลับมานุ่งเกงเลกกิ้ง สี่เดือนกลับมานุ่งเกงขาสั้นหกเดือนนุ่งเกงแนบเนื้อลองจอน สี่ปีผ่านไปไม่เคยกลับมาบวมอีกเลย หายสนิท ก่อนจะหายสนิทอย่างนี้ได้เนี่ยต้องทุลักทุเลพอสมควรเลยเพราะอะไรครับเพราะผมเตือนไว้เสมอว่าโรคบวมนี่คือโรคที่แสลงอาหารมาก น้ำเหลืองนี่มันแสลงอะ แสลงอาหารมากเพราะฉะนั้นห้ามไปกินของที่มาจากสัตว์เด็ดขาดสัตว์แปลว่าแสลงครับ สัตว์แปลว่าแสลง แล้วก็เขาก็ไปกินมาทุกอย่างหลังจากที่เขาหายแล้วนะแล้วสุดท้ายก็ก็สารภาพบาปให้ผมฟังว่า ทุกครั้งที่เขาไปกินอะไรมามันขึ้นทุกทีเลยกินไข่ก็ขึ้นกินปลาก็ขึ้นกินน้ำพริกกะปิก็ขึ้นกินหมูก็กินกินเนื้อวัวก็ขึ้นกินปลาหมึกก็ขึ้นกินกินซีฟู้ดก็ขึ้นกินอะไรขึ้นทุกอย่างเลยแต่เขาบอกที่หนักที่สุดที่เขาเป็นแล้วก็คือว่าถ้าไปกินเนื้อวัวนะขาเละเลย น้ำเหลืองเยิ้ม น้ำเหลืองเยิ้ม แล้วถ้ากินปลาหมึกนะวันไหนนะคืนนั้นบอกไม่ต้องนอนเลยคันทั้งตัว สุดท้ายเขาก็เลยไม่กินอีกเด็ดขาดแล้วก็กินอาหารเจบริสุทธิ์มาตลอดเสร็จแล้วก็เลยมาช่วยผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกมัดขาให้กับคนอื่นเนี่ยคนเนี้ย นี่คือคนเดียวกันจากคนที่เคยเป็นขาใหญ่เท่าโอ่งมังกร แล้วสุดท้ายก็มากลายเป็น คนช่วยผมมัดขาให้ แล้วก็ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีมากนะครับเพราะอะไรครับก็ตัวเองผ่านมาแล้วนี่ พอมัดให้ชาวบ้านก็ง่ายนิดเดียวสิ จริงไหมครับ สามารถเล่าประสบการณ์ตัวเองให้เขาฟังได้ คำที่ป้าแจ้พูดเสมอกับผู้ป่วยก็คือว่า จำไว้นะ ถ้าอยากหายต้องซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ว่าเงี้ย โอ้ ฟังแล้วจับใจจริงๆ เขาก็มาช่วยผมมัดขาป้าอ้วนป้าอ้วนนี่มาจากสระบุรี นั่นคือสภาพก่อนมัด รถกระบะกว้างเมตรเจ็ดสิบซุ้มล้อสามสิบซุ้มล้อสามสิบตรงกลางเมตรสิบป้าอ้วนเข้าไปนั่งเมตรสิบไม่ได้แสดงว่าลำตัวป้าอ้วนเกินเมตรสิบเซนเมตรสิบเซนเขานั่งไม่ได้ ผมใช้เวลาขันอยู่ประมาณสัก สามสิบเก้าวันก็เหลือครึ่งรถครับน้ำหนักหายไปเก้าสิบเก้ากิโลครับไม่ได้ใช้ยานะครับ ไม่ได้ใช้ยาแต่ว่ากำกับให้กินอาหารที่เป็นมังสวิรัติบริสุทธิ์แล้วก็ให้ดื่มน้ำ ช่วงแรกอยู่ขวดนี้ให้กินสองวันต่อมาให้กินไม่เกินห้าร้อยซีซีต่อวัน แล้วก็หาย น้ำออกไปจากร่างกายหมดเขาก็เลยหายเพราะฉะนั้นหายแล้วมันมันเหมือนกับได้เกิดใหม่นะครับ เราไม่ใช้ยานะครับคนที่ถูกทอดทิ้งในสังคมทำนองนี้มีเยอะมากแล้วก็มันก็ไม่เคยหายเลย แต่ว่าพอมารักษาจริงๆปรากฏว่ามันหายนะครับมันหายได้ถ้าใส่น้ำแข็งมาด้วยยิ่งดีนะแต่ถ้ามีก็ดี เนี่ย ทำนองนี้มีเยอะมากครับ คนที่เป็นผ่ามะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกแล้วแขนบวมขาบวมเนี่ยประเทศไทยมีประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน นี่ตัวอย่างหนึ่งของการบวมผ่ามะเร็งเต้านมมาแล้วแขนบวม นี่ผ่ามา เก้าปีก่อนก่อนจะถ่ายภาพนี้ สามปีแรกนี้แขนไม่บวมครับพอเข้าปีที่สี่แขนก็เริ่มบวมบวมเป็นปล้องแหนมเลย บวมอยู่หกปีหกปีมาหาผมผมมัดให้ห้าวันเข้าแขนก็ยุบลงไปหน่อย แล้วที่เหลือก็ให้ ไปทำเองที่บ้าน แล้วนับไปเจอทุกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน จนกระทั่งหนึ่งปีผ่านไปท่านดูสิครับแขนเป็นไงครับ ท่านเห็นอะไรครับ
อ๋อ เอ่อการบวมลดลง
ครับ
ลดลดลงอย่างมากหนึ่งสองประมาณสามสองสามเท่าอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านถัดไปครับผู้ชายท่านเห็นอะไรอีกครับ หลังจากเราบำบัดให้เพียงแค่ห้าวันที่เหลือเขาไปทำเองที่บ้านหมดนะครับ หนึ่งปีผ่านไปเนี่ย
รอยรอยย่นตรงนี้หายไป
รอยย่นที่ผิวหนังหายไป
ครับผม
เห็นอะไรอีกครับ
อืมผิวผิวหนังเต่งตึงขึ้น
ผิวหนังที่ตรงไหนครับ
ดูตั้งแต่ตั้งแต่หน้าจนถึงแขนนะ
ใช่ครับไม่ใช่เฉพาะที่แขนนะครับท่านดูหน้าผากสิครับ
ค่ะ
รอยย่นหายไปหมดครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้ำเหลืองดีไม่มีโรคน้ำเหลืองโสโครกโรคมากมีน้ำเหลืองดีทำให้คนเราคืนคนเราคืนหนุ่มคืนสาวน้ำเหลืองเสียทำให้คนเราแก่เร็ว ที่ผ่านมาน้ำเหลืองเสียมาหกปีแก่เร็ว รอยย่นเต็มเลย นี่คือข้อเท็จจริงครับคนเราถ้าน้ำเหลืองดีปุ๊บมันจะคืนหนุ่มคืนสาวเองเพราะอะไรครับเพราะธรรมชาติคืนสิ่งที่ดีกลับคืนมาให้กับเรา ที่ผ่านมากินทุกอย่าง ไม่มีใครบอกว่าห้ามกินนั่นห้ามกินนี่ก็ไม่มีหมอคนไหนห้ามนี่ครับใช่ครับไม่มีหมอคนไหนห้ามแต่ถ้าต้องรู้โดยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติก็มนุษย์เป็นสัตว์กินพืชเราไม่ใช่สัตว์กินสัตว์เราเป็นสัตว์กินพืช ต้องให้หมอมาห้ามเดี๋ยวคุณจึงจะเชื่อหมอไม่ใช่ครับคุณเข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติว่าเราเป็นสัตว์กินพืชครับเรากินเราก็ต้องกินเยี่ยงที่ธรรมชาติสอนเรา อยู่คน นี่คนนี้ก็ผ่ามะเร็งปากมดลูกมาเมื่อสิบเก้าปีก่อนมาพบผมเก้าปีแรกขาไม่บวมพอย่างเข้าปีที่สิบขาก็เริ่มบวมแล้วก็ตึงขึ้นมาเรื่อยจนตั้งกลายเป็นลำต้นกล้วย ในตรงหนังตรงนี้ก็ด้านมากเท้าก็เป็นหลังเต่านิ้วเป็นข้าวต้มมัด ขันชนะห้าวันหนึ่งคอร์สบำบัดไปดีขึ้นทันทีแต่ยังดีไม่เยอะไปทำต่อเองที่บ้านหนึ่งเดือนขาก็สวยขึ้นมาอีก แล้วบอกมาเข้าคอร์สอีกคอร์สหนึ่ง มาอยู่ที่ผมสองคอร์สคอร์สละห้าวันห้าวัน หลังจากผ่านไปได้สามปีซึ่งทุกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนหกเดือนผมนัดมาเจอทุกครั้งปรากฏว่าขาก็สวยสวยเลยสีหนังดำๆนี่ด้านๆนี่หายหมดเลยผิวหนังคืนสาวคืนหนุ่มหมดขาก็เบาเดินสบายถ้าดูหน้าของเธอคือคนนี้ครับเนื้อยานยานนี้หายไปเลยเป็นเวลาสามปีโดยไม่ต้องผ่าตัดอะไรมันละลายไปเองครับ ผมเองยังไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยทั้งที่ผมเป็นคนรักษาเธอผมยังไม่เชื่อแล้วมันจะหายได้ถึงขนาดนี้ แต่ต้องเชื่อเพราะอะไรครับเพราะมันมีของจริงให้เห็นครับว่ามันหายไปแล้วนะไอ้นี่เนื้อยานยานเนี่ย หายไปได้ไงอ่ะทางการแพทย์อธิบายไม่ได้ครับแต่เราบอกว่าเพราะเธอกินอาหารมังสวิรัติแล้วส่วนที่มันเป็นส่วนเกินส่วนผิดส่วนพลาดต่างๆทั้งหลายมันละลายทิ้งให้หมดทำนองเดียวกับคนนี้ซึ่งอยู่หนองคาย ขาบวมอย่างนี้มาสิบห้าปีเขาจะตัดขาอยู่แล้วจะโดนตัดขาอยู่แล้ว ตัดขาหนูได้ไงครับลูกขวบครึ่งยังฝากยายเลี้ยงอยู่นะแล้วใครจะเลี้ยงลูกหนูตัดขาหนู เขาเป็นมาสิบห้าปีเขาจะเขาจะว่าเป็นเท้าช้าง ความจริงไม่ใช่เท้าช้างครับตาตุ่มมันบวมออกมาเนาะ จุดนี้จุดสำคัญครับตาตุ่มมันแลบออกมา ตรงเนี้ยมันออกมาจากข้อเท้านะครับ ร่องนิ้วก็เหมือนกับมีน้ำซึมมาเหมือนกับนั่นน่ะ ผมมัดให้ห้าวันก็สิบวันครับอยู่ที่ผมสิบวันเนี่ย เมษาห้าสามพฤษภาห้าสามก็ขาก็สวยขึ้น แล้วไปทำต่ออีกนี้มิถุนาห้าสามอีกเดือนผ่านไปก็เป็นอย่างนี้แล้วอีกหนึ่งปีผ่านไปมิถุนาห้าสี่ขาเกือบคืนสภาพเหมือนเดิมทุกประการเลย เพราะก็เลยกลายเป็นเหมือนคนปกติ พอรู้แล้วน่าทึ่งเลยครับมีเรื่องน่าทึ่งมากกว่านี้อีกเยอะครับ คนที่เป็นมาแต่เกิดครับ เนี่ยเกิดมาก็ขาก็บวมแล้ว ถามว่าทำไมเกิดมาแล้วขาบวมน้องโบอายุสิบเก้าปีตอนมาพบผม ก็ ไปตรวจที่ศิริราชแล้วหมอหมอก็เจาะเนื้อไปพิสูจน์บอกแม่ว่าลูกคุณเป็นระบบน้ำเหลืองพิการแต่กำเนิด ซึ่งก็เท่ากับว่ารักษาได้ไหมครับ
ไม่ได้
ก็ให้เข้าใจตามนั้นว่ารักษาไม่ได้ บังเอิญแม่มีฐานะหน่อยเป็นเจ้าของโรงสีอยู่ที่สุพรรณบุรีพาลูกไปตรวจที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ หมอก็บอกว่าเมื่อโรงเรียนแพทย์เขาระบุว่าจะเป็นอย่างไรอย่ามาให้ผมต้องมาเสียเวลา ไปโรงพยาบาลกรุงเทพแบบเดียวกันเลย หมอคนไทยนี่มีนิสัย ดีหรือไม่ดีก็ไม่ทราบอยู่อย่างนึงก็คือว่า ไม่กล้าทำเหนือ อาจารย์แพทย์ ตอนเมื่อโรงเรียนแพทย์ระบุว่ารักษาไม่ได้คุณจะมารักษาทำไม บังเอิญผมไม่ใช่หมอคนไทยผมเป็นหมอญี่ปุ่น พอมาหาผมปุ๊บผมบอกน้องโบขาอย่างเนี้ยรักษาได้นะครับ คุณหมอทำไง ผมก็ทำภูษาบำบัดครับผมจะเอาผ้ามามัดไว้หลงว่าพัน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  เขาถามแล้วไง แล้วขามันก็จะยุบลงมาแล้วไงแล้วผมถ้ามันยุบมาขนาดไหนผมก็สามารถคำนวณได้ว่าผมต้องทำกี่ครั้งเพื่อจะยุบต่อไปเรื่อยๆบอกแล้วไงผมทำตามลำดับครับถ้าผมทำได้สักหนึ่งคอร์สห้าวันนะ ถ้ามันยุบได้ขนาดผมประเมินได้ว่าห้าวันนี้ผมได้มากี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถามแล้วไง ถ้าผู้ป่วยทำเป็นผมย้ายไปทำที่บ้านนะครับแล้วมาเจอผมทุกหนึ่งเดือนสองเดือน แล้วไงแล้วผมก็จะประเมินสิครับว่าคุณไปบ้านคุณทำการบ้านดีหรือเปล่า แล้วไงถ้าคืบหน้าผมให้คุณไปทำต่อแต่ไม่คืบหน้าผมเรียกคุณมาเข้าคอร์สผมจะทำต่อให้ แล้วไงแล้วมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันจะเสมอกันหรือใกล้เคียงกันเลย ดูเขานั่งท่านี้ต่อหน้าผม ขอไปคิดก่อน แล้วสุดท้ายก็ไม่มารักษากับผม แต่สุดท้ายต้องกลับมาเพราะ ไอ ที วี ไปเกณฑ์เข้ามา บอกน้องโบ น้องโบต้องไปขันชะเนาะนะคะเพราะท่านผู้ชมโทรเข้ามาถามทางรายการทีวีเนี่ยเราแพร่ภาพน้องโบไปสามอาทิตย์แล้วเลยให้คำตอบผู้ชมไม่ได้เลยตกลงน้องโบหายหรือไม่หายถ้าน้องไม่ไปขันเราก็ตอบไม่ได้เราจะได้ปิดเคสสักที สุดท้ายก็ต้องยอมไป แต่กว่าจะมาคือเกือบสองเดือนกว่าจะมาหาผม ผมก็จับมัดให้ก่อนก่อนมัดก็โชว์นี้ให้ดูก่อน เอ็ม อาร์ ไอ ครับพอ เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊บจะเห็นระบบน้ำเหลืองเนี่ยของขาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยขาข้างบวมกับขาไม่บวมเนี่ยขาสวยกับขาป่วยท่านดูสิครับ ท่านจะเห็นทันทีเลยครับต่อให้ท่านไม่ได้เรียนหมอมาท่านก็ตอบผมได้ว่าท่านดูขาข้างสวยนะครับกับขาข้างป่วยเปรียบเทียบกันนะครับนี่คือกล้ามเนื้อแล้วรอบๆก็คือไขมันขาวๆห่ออยู่รอบลำตัวแล้วตรงกลางก็เป็นกระดูกใช่ไหมครับข้างนี้เห็นกระดูกแต่ข้างนี้ไม่เห็นกระดูกเพราะเนื่องจากมันหนาไม่เท่ากันเวลาวางอยู่บนพื้นราบมันก็เลยติดไม่พร้อมกันแต่ชั้นไขมันซึ่งมีใยน้ำเหลืองขาวๆเนี่ยไอ้ใยน้ำเหลืองเส้นดำๆอยู่ในชั้นขาวๆนี้จิ๊ดๆๆจางๆใยพวกนี้เหมือนใยวุ้นเส้นเมื่อกี้ที่ผมให้ดูในหุ่นขี้ผึ้งก็คือประมาณนี้แต่พอป่วยเป็นโรคมันจะเพิ่มขึ้นมาหือมายัวเยี้ยเลยนะภาพนี้ก็เรียกว่าภาพสัญญาณหนึ่ง เอ็ม อาร์ ไอ ก็ถ่ายเป็นภาพสองสัญญาณคือภาพสัญญาณสองภาพสัญญาณสองนี้ถ้าน้ำเหลืองอยู่ตรงไหนจะกลายเป็นสีขาวทันทีนี่เป็นความมหัศจรรย์ของการสร้างภาพด้วย เอ็ม อาร์ ไอ ครับ Magnetic Resonance Imaging แปลว่าการสร้างภาพแม่เหล็กกำทอนซึ่ง ทำให้เราเห็นเลยน้ำเหลืองกระจายตัวไปถึงเอวเลยนะ เห็นไหมครับถ้าดูตาเปล่าเรามองไม่ออกแล้วน้ำเหลืองมาถึงนี่แล้ว แต่พอมองออกปุ๊บถึงแล้วโอ้น้ำเหลืองมันลามมาถึงนี่แล้วถ้ามันขึ้นมาถึงสีข้างมาขึ้นสะโพกมันถึงสีข้างถึงเอวเนี่ยแปลว่ามันพร้อมจะข้ามฟากมาลงฝั่งนี้ครับซึ่งน้องโบถ้าเปิดทิ้งไว้ก่อนนี้อีกประมาณสักห้าปีครับเป็นสองขาเต็มๆเลยรับรอง แต่นี่เขามาหาผมตอนอายุสิบเก้าปีก็ถือว่าโชคดีเราก็รีบรักษาให้ สุดท้ายขามันก็ยุบเห็นไหมครับแล้วก็ยุบอีก จนกระทั่งเห็นไหมนี่ตามลำดับเลยนะเป็นคนคนหนึ่งที่ขยันมัดมาก ขยันมากเลย คนที่ดื้อนี่ผมชอบนะครับแต่ขอให้ดื้อมีเหตุผลนะครับ ถ้าดื้อแล้วมีเหตุผลเนี่ยสุดท้ายคุณก็ต้องแพ้ผมเพราะผมเก่งกว่าคุณ ผมมีข้อมูลผมมีผลลัพธ์ผมมีวิทยาศาสตร์ที่อธิบายให้คุณฟังขอให้คุณดื้อมีเหตุผลแล้วสุดท้ายคุณต้องเชื่อผมแบบไม่กังขาอีกต่อไปเลยว่า หายได้ แล้วมันก็หายจริงๆใครจะไปเชื่อว่าโรคที่โรงพยาบาลซึ่งรักษาในหลวงบอกว่าไม่มีทางรักษาหายเนี่ย ผ่านไปเพียงแค่ หนึ่งปีครึ่งก็กลายเป็นคนอย่างนี้เลย แล้วก็ พอเรียนจบราชภัฏอ่านี่ขาก็เป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม เราไปเที่ยวกิ่วแม่ตาลมาเนี่ยถ่ายรูปให้ผมดู คุณหมอคะเดี๋ยวนี้น้องโบไปไหนนะชอบเกงยีนนุ่งเองได้แล้วค่ะอืม เป็นไงล่ะ ทำไมสมัยก่อนถึงช็อปไม่ได้ครับ มันมีไซส์ขายเนาะแต่เดี๋ยวนี้ขาเขาใกล้เคียงคนปกติทุกประการ สุดยอดเลยแต่ถ้าน้องโบคนนี้ไม่มาหาผมนะครับเขาจะต้องได้อย่างนี้ครับ กขคง ถ้าแสลงหมูมากขาข้างล่างก็จะใหญ่ ถ้าแสลงไก่มากขาข้างบนก็จะโต ถ้ากินทั้งหมูทั้งไก่ข้างล่างก็จะใหญ่ข้างบนก็จะโตถ้ามาตอนอายุน้อยมันก็จะเป็นน้อยหน่อยอายุมากก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายพอแสลงมากๆตูดจะเกิดขึ้นสิว ธรรมชาติของโรคมันเป็นอย่างนี้ครับน้ำเหลืองเสียพอมันสะสมมันจะดำเนินไปเรื่อยไม่สิ้นสุดเลย เพราะเราโดนของแสลงปุ๊บจะมีปรากฏการณ์เหล่านี้ให้เราเห็นอยู่เป็นประจำ